ทุกคนต้องทำร่วมกันโดยเฉพาะเสียสละ อันดับแรกคือเงินครับ ไม่อยากบอกว่าผมหมด 200,000 แล้วปีเดียว <laughs> แต่ท่านคงไม่เชื่อลองถามรุ่นเดียวกัน
อย่าไปเชื่อนะ อย่าไปเชื่อเพิ่ง2,000เอง
200,000 นะครับ3โอ้ เอาไปบอกความจริงไม่หมด กำลังทรัพย์นะครับต้องเสียสละเก็บเงินครั้งละ500ครั้งละ1,000อย่างเงี้ยทุกคนต้องออกเพื่อแสดงสปิริตว่าเราพร้อมที่จะทุ่มเทหรือเราพร้อมที่จะเสียสละเพราะการเป็นผู้บริหารคุณไม่ได้เป็นครูคุณต้องเสียสละมากกว่าลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอีกกี่เท่า นะครับ ถึงแม้เราลำบาก บางครั้งเราลำบากผมลำบากผมก็ต้องทำมันต้องเสียสละเพื่อส่วนรวม ทำอะไรก็ทำเหมือนกันนะครับอันนี้คือสำคัญเรื่องเงินเตรียมกู้เลยนะครับ พัฒนาชีวิต4 ล้านไอ้3 ล้านนี่จะมาแล้วผมก็จะกู้อีก <laughs> เงินเดือน 20,000 รับจริงๆ 4,500 ผมกู้มานะครับกู้หมดแล้วชวค
ด้วยนะครับพอเดินเข้าไปปุ๊บสวัสดีแล้วนั่งลงอาจารย์ จำได้ว่าดร.วรภานะครับบอกว่าให้คุณ present ตัวเองพูดอะไรก็ได้ที่คิดว่าสถาบันจะรับคุณเข้ามาศึกษาต่อแค่นั้นนะครับ ผมก็รายงานตัวบอกว่าทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนั่งลงเสร็จ แล้วก็อาจารย์เขาก็ถามว่า แล้วทำงานเนี่ยเรื่องเงินน่ะ มีปัญหาไหมอะไรไหมก็พอดีได้ทุนนะครับก็เลยบอกไม่มีปัญหามีอะไรก็แค่นั้น นะครับอาจารย์บอกอ่ะโอเคจบครับยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ตอบอะไรมากมาย แต่ก็ได้อาการตื่นเต้นนะครับพอลุกขึ้นเดินกลับมาไปเตะปลั๊กไฟอาจารย์นะครับ เตะปลั๊กไฟซะแรงเลยครับปลั๊กไฟก็หลุดก็เลยได้เสียบให้ใหม่อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยถ้าผมล้มอาจารย์จะไม่รับ พูดนะครับแต่ตอนนั้นก็บอกดีใจแล้วแต่ก็ลุ้นนะครับด้วยความซุ่มซ่ามก็ไม่ทราบว่าอาจารย์จะรับหรือเปล่าแต่ก็มีโอกาสดีนะครับ11